เป็นภาพที่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เป็นภาพที่เราหาดูยากมากนะคะ <laughs> เขาคงจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเราแอบถ่ายเขาค่ะเพื่อนๆ เขาคงจะรู้ตัวแหละค่ะ ตื่นเต้นดีนะคะ ได้แอบถ่ายเขาได้ดูพฤติกรรมของเขานะคะ น่ารักดีค่ะ สัตว์โลกน่ารักนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยมือสั่นภาพไม่ชัดอีกแล้วค่ะ <laughs> หนวดเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยเลยนะเขาได้ยินเสียงดิฉันเขาก็ตกใจนะคะ ได้ยินเสียงดิฉันเขาตกใจเหมือนกันค่ะทุกคน เขามาแอบกินดอกไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเขารู้ว่าดิฉันแอบถ่ายเขาแล้วเขาพยายามจะหนีไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วคราวหน้าเราจะได้เจอกับอะไรแปลกๆดิฉันจะพยายามหาอะไรที่มันน่ารักน่ารักแปลกๆมาให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ